สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีเมนูขนมมาฝากนะครับเมนูง่ายๆนะครับนั่นคือวุ้นฝอยทองกะทิสดนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเรามาดูส่วนผสมมันก่อนนะครับ ฝั่งของวุ้นฝอยทองก่อนแล้วกันนะครับโจ๊กแบ่งฝั่งไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าอัตราส่วนต่างๆมันค่อนข้างจะเท่ากันนะครับ นั่นก็คือน้ำสะอาดนะครับ ฝอยทองนะครับน้ำตาลผงวุ้น เกลือป่นนะครับแล้วโจ๊กก็จะใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในวิดีโอก็ขึ้นให้เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ กะทินะครับ ส่วนตัวโจ๊กถ้าทำขนมนะครับส่วนใหญ่โจ๊กใช้กะทิสำเร็จก็คือกะทิพวกกะทิถุงกะทิขวดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันจะได้ เนื้อขนมที่เนียนละเอียดสีขาวสะอาดนะครับเพราะว่าบางครั้งเราไปซื้อตลาดเขาคั้นมามันมีปนปนเปลือกมาด้วยสีมันจะไม่สวยนะครับ น้ำสะอาดนะครับน้ำตาลทรายเหมือนกันนะครับผงวุ้น เกลือป่นแล้วก็ใบเตยนะครับมีแค่นี้เลยเดี๋ยวเราดูเทคนิคการทำดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาทำในส่วนของวุ้นฝอยทองก่อนนะครับเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่ผงวุ้นลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับให้ผงวุ้นอิ่มน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเราเอาฝอยทองเรียงลงไปที่ถาดกันดีกว่าครับ ระหว่างที่เราแช่วุ้นนะครับเราจะเอาฝอยทองมาโรยใส่ถาดนะครับวันนี้สูตรที่โจ๊กใช้นะครับเป็นถาด ถาดนึ่งนะครับขนาด สิบคูณสิบ นิ้วนะครับอัตราส่วนตรงนี้มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ฝอยทองที่ใช้นะครับสองร้อยกรัมมันจะพอดีกับถาดขนาดนี้เป๊ะนะครับ เพราะว่าถ้าหนากว่านี้บางทีมัน ตัววุ้นมันลงไปไม่ไม่เกาะ ทั่ว ฝอยทองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมากระจายกันอีกทีหนึ่ง ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอวุ้นเซตตัวสักนิดนึงนะครับให้อิ่มน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งไฟกันครับ ตอนนี้นะครับเราแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำนะครับครบสิบนาทีนะครับเพื่อให้อิ่มตัวแล้วนะครับยกขึ้นเตานะครับแล้วก็เปิดไฟนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็คนเรื่อยๆนะครับจนวุ้นละลายหมดนะครับผงวุ้นละลายหมดนะครับ วิธีเช็คง่ายๆก็คือมันจะไม่ติดที่ตะหลิวหรือว่าไม้พายหรืออุปกรณ์ที่เราใช้คนนะครับจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับอันนี้คือยังละลายไม่หมดนะครับ คนเรื่อยๆนะครับใช้ไฟกลางอ่อนๆนะครับ นี่นะครับพอเราคนจนวุ้นไม่เป็นเกล็ดไม่เป็นเม็ดแล้วนะครับเราจะใส่ น้ำตาลทรายนะครับลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ แล้วโจ๊กจะใส่ใบเตยเล็กน้อยนะครับลงไปนะครับให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะครับ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ นี่นะครับน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัววุ้นก็เดือดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับปิดไฟได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะไปราดลงในฝอยทองที่เราเตรียมใส่ถาดเอาไว้นะครับ นี่นะครับที่เราใส่ถาดเอาไว้นะครับฝอยทองนะครับ เราจะนำวุ้นเมื่อสักครู่นะครับที่เราตั้งไฟนะครับค่อยๆราดลงไปนะครับ ที่จงไม่เทลงไปทีเดียวเพราะว่าไม่อยากให้ฝอยทองมันกระจายไป มากกว่านี้นะครับเพราะว่าเราเกลี่ยไว้มันค่อนข้างเต็มพื้นที่แล้วนะครับก็เลยค่อยๆราดลงไปได้นะครับ อันนี้เหลือน้อยแล้วครับเทได้แล้วครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับโจ๊กจะใช้ไม้จิ้มฟันเล็กๆนะครับค่อยๆเกลี่ยจัด ให้ฝอยทองมันเต็มพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะมีช่องเล็กๆแบบนี้นะครับก็ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ใช้ช้อนเล็กๆก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับเราจะทิ้งไว้จนกว่าจะเซตตัวนะครับระหว่างนี้เราจะไปทำในส่วนของ วุ้นกะทิกันครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของหน้ากะทินะครับเช่นกันนะครับ เราใช้กะทิ ห้าร้อยนะครับแล้วก็น้ำสองร้อยแต่ ในขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่น้ำลงไปก่อน แล้วเราก็ใส่ผงวุ้นนะครับลงไปให้อิ่มน้ำเหมือนกันครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขี่ยนิดนึงเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างน้อยนะครับแต่มันจับเป็นก้อนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราตั้งจนครบสิบนาทีแล้วนะครับก็เปิดไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับค่อยๆคน ให้วุ้นละลายนะครับ ตอนนี้นะครับวุ้นละลายเรียบร้อยแล้วนะครับโจ๊กจะใส่กะทิลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ โจ๊กจะใส่ใบเตยนะครับนิดหน่อยนะครับให้มีกลิ่นหอมนะครับ คราวนี้นะครับเราค่อยๆคนให้น้ำตาลละลายนะครับไม่ต้องให้กะทิเดือดพุ่งนะครับเดี๋ยวจะแตกมันนะครับ นี่นะครับตอนนี้น้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเทลงบน วุ้นฝอยทองนะครับที่เซตตัวแล้วนะครับ ปิดไฟได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเช็คได้นะครับเอามือกดๆนะครับหน้าผิวมันจะตึงๆแบบนี้นะครับ เราจะ เอาวุ้นกะทินะครับราดลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับสุดท้ายแล้ว จะสังเกตว่าจะพอดีถาดเลยนะครับ จากนั้นก็ทยอยช้อนฟองออกนะครับฟองใหญ่ๆก็ใช้ช้อนทั่วๆไปเนี่ยครับ ตัก เพื่อให้ได้หน้าวุ้นที่สวยนะครับแต่ถ้าทำกินเองไม่ได้คิดอะไรมากก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ในส่วนของฟองเล็กๆหรือทั่วไปนะครับโจ๊กจะใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับค่อยๆจิ้มให้มันแตกนะครับแล้วมันก็จะ กลายไปเป็นเนื้อเดียวกันครับ วุ้นกะทินะครับ นี่นะ จิ้มเรื่อยๆนะครับเอาตามชอบเลยนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทิ้ง ให้วุ้นเซ็ตตัวนะครับ ก็คือให้แข็งนั่นแหละเพื่อที่เราจะมาตัดเป็นชิ้นนะครับ เอาพอประมาณเท่าที่ได้นะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้จนกว่าจะแข็งนะครับ ตอนนี้นะครับวุ้นยกเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้โจ๊กยังไม่ได้แช่เย็นนะครับจะรีบตัดให้ เพื่อนๆได้ดูกันก่อนแต่ถ้าใครจะทานเนี่ยโจ๊กแนะนำเลยว่าก่อนเสิร์ฟก่อนทานนะครับเอาไปแช่เย็นก่อนมันจะกรอบๆเด้งๆเย็นๆน่าทานมากนะครับ อ่าอย่างอันนี้นะครับโจ๊กก็จะตัดชิ้นขนาดพอดีนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าถาดแบบนี้ก็มันสิบนิ้วใช่ไหมครับ ก็ชิ้นละสองนิ้วง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับก็วัดตัด คือโจ๊กไม่ค่อยแม่นเรื่องการตัดเท่าไหร่นะก็จะใช้วิธีแบบนี้ก่อนนะครับ จิ้มไปก่อนเลย นี่นะครับให้มันเห็นรอยแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งด้วย เพื่อที่เราจะได้ตัดได้พอดีนะครับ โอเคอันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับใช้ช้อนสำหรับ ตัดวุ้นนะครับ ยี่สิบบาท อึ๊บ จะสามารถสอดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เห็นกันไหมครับ เป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้าจะเนื้อเนียนวุ้น วุ้นประมาณนี้นะครับฝอยทองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับอัตราส่วนต่างๆนะครับโจ๊กเขียนให้ข้างล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไร ในแบบง่ายๆของนายต้มโจ๊กแบบนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวโจ๊กจะไปหา สูตรและวิธีทำมาแบ่งปันกันครับอยากให้เพื่อนๆได้ทำทุกๆเมนูนะครับให้มาดูง่ายๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม